ต่อไปข้อที่11นะคะข้อที่11บอกว่า a b ทั้งหมดยกกำลัง5นะคะแล้วก็ นำ a นะคะที่ยกกำลัง1ไปคูณกับ5นะคะที่อยู่นอกวงเล็บแล้วก็ มี b ด้วยนะ b ก็ยกกำลัง1เหมือนกันนะคะก็ไปคูณกับ5ทีนี้มันก็คูณอยู่กับ a ยกกำลัง n บวก2แล้วก็คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n ลบ2ฐานมันหน้าตาเหมือนกันค่ะ a ฐานหน้าตาเหมือนกันก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะก็เลยได้เป็น a ยกกำลัง5ไปบวกกับ n บวก2นะคะนี่สองตัวนี้หน้าตาเหมือนกัน นะคะแล้วก็ยังไม่พอ b นะคะ b ก็ยังหน้าตาเหมือนกันนะคะ b หน้าตาเหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยได้เป็น b ยกกำลัง5นะคะเอาไปบวกกับ n ลบ2ก็ไปบวกกันนะคะทีนี้มันมีตัวไหนที่กระทำกันได้คะ5บวก n บวก2เนี่ย
5กับ2ครับ
5กับ2 n ทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็น ตัวไม่ทราบค่าครับ
ไม่ทราบค่า
มันเป็นตัวแปรมันเป็นตัวที่เราไม่ทราบค่าเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้เราก็ติดเอาไว้นะคะเป็น n นะคะแล้วก็แต่5กับ2อ่ะมันเป็นตัวเลขที่เราทราบค่าแล้วเรารู้ว่ามันบวกกันได้นะคะ5บวก2ก็คือ7นั่นเองเพราะฉะนั้นหนูก็ติดไว้ว่า
7
a ยกกำลัง n บวก7แค่นี้นะคะไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะคะแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่า n บวก7ไม่เท่ากับ 7n นะบางคนไปเขียน 7n 7n คือการคูณนะคะแต่นี่มันคือการบวกนะคะหลายคนนะทำผิดนะคะหลายปีที่ผ่านมาก็คือทำผิดแบบนี้นะคะไม่ใช่นะอยากให้มัน สั้นๆนะครูสั้นๆแต่มันไม่ใช่ความหมายเดิมก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เขียนติดไว้แบบนี้เลยคือ a ยกกำลัง n บวก7นะคะแล้วก็ คูณอยู่กับนะคะ b ยกกำลัง5ลบ2ได้3เนาะ n ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะก็ติดไว้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็5ลบ2ก็เหลือ3นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ตอบเท่านี้เลยนะ a ยกกำลัง n บวก7คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n บวก3โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเขียนเครื่องหมายคูณหรืออะไรก็ได้นะคะติดกันแบบนี้เราก็เข้าใจว่ามันคือการคูณนะคะ โอเคต่อไป มาอีกที่สมบัติหนึ่งนะคะก็เป็นสมบัติเดิมนั่นแหละก็คือการที่เราเอาเลขชี้กำลังคูณเข้าไป นะคะคูณเข้าไปแต่ว่าบังเอิญว่าอันนี้มันเป็นเศษส่วนนะคะมันจะคลุมทั้งเศษและส่วนที่ผ่านมาเราคลุมแค่ข้างบน นะคะข้างล่างก็คลุมข้างล่างอันนี้พวกนี้นะคะของใครของมันแต่อันนี้ก็คือมันคลุมทั้งหมดถ้าคลุมทั้งหมดก็หมายความว่าหนูต้องเอาเลขชี้กำลังข้างนอกเนี่ยคูณเข้าไปทั้งหมดนะคะคูณทั้งเลขชี้กำลังของตัวเศษและคูณทั้งเลขชี้กำลังของตัวส่วนนะคะอย่างตัวเนี้ยทำไมมันถึงได้ a ยกกำลัง m ส่วน b ยกกำลัง m เพราะว่า a เนี่ยมันยกกำลัง1อยู่นะคะแล้วก็ มี b นะคะส่วนด้วย b ยกกำลัง1เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่ายกกำลัง1เขาไม่เขียนอยู่แล้วนะ แต่เรารู้ว่ามันยกกำลัง1เราก็ไปคูณกับตัวที่อยู่ด้านนอกนะคะตัวที่อยู่ด้านนอกก็คือ m ค่ะก็คูณ m 1ก็คูณ m นะคะซึ่ง1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะคะมันก็คือได้ a ยกกำลัง m ส่วน b ยกกำลัง n นั่นเองนะคะ ก็เลยได้ตัวนี้ออกมาอันนี้คือเป็นสรุปสมบัติของมันนะคะแต่ถ้า อยากรู้ว่าความหมายของมันนะครูทำไมมันถึงได้แบบนี้นะคะก็มาดูนะคะ ว่าความหมายของมันก็คืออย่างนี้นะอันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า3ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง3มันก็คือ3ส่วน4คูณกัน3ตัว นะคะเพราะว่าทั้งหมดเนี้มันยกกำลัง3นะคะเราก็คูณกัน3ตัวคูณกันเสร็จแล้วการคูณเศษส่วนมันก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เศษมี3หน้าตาเหมือนกันเด๊ะนะคะ3ตัว เราก็เลยเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ว่า3ยกกำลัง3นั่นเอง เพราะมันมี3ตัวก็ยกกำลัง3 4ก็มี4อยู่3ตัวคูณกันนะคะ4คูณ4คูณ4เขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือ4ยกกำลัง3นะคะนั่นก็คือถ้าเราเอา3เนี่ยคูณเข้าไปในเลขชี้กำลังนะคะของ3กับ4มันก็ได้3ยกกำลัง3และ4ยกกำลัง3นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ก็คือ6ส่วน7ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยทั้งหมดเนี้ยยกกำลัง2มันก็คือ6ส่วน7คูณกับ6ส่วน7นะคะคูณกัน2ตัวนะ การคูณเศษส่วนก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเพราะฉะนั้นหน้าตาเหมือนกันนะคะ6หน้าตาเหมือนกันเลยก็คือเขียนได้ว่า6ยกกำลัง2 7ก็หน้าตาเหมือนกัน2ตัวคูณกันอยู่ก็เขียนเป็น7ยกกำลัง2นะคะได้นะหรือถ้าเราเขียนแบบเป็นสมบัติใช้สมบัติก็เอา2เนี่ยคูณเลขชี้กำลังเข้าไป นะคะซึ่งเลขชี้กำลังของ2ตัวนี้มันคือ1 2คูณ1ก็ได้2 2คูณ1ก็ได้2นะคะก็เลยได้6ยกกำลัง2ส่วน7ยกกำลัง2นะคะ ต่อไปข้อที่3เป็น5ส่วน8ทั้งหมดยกกำลัง3มันก็คือ5ส่วน8คูณ5ส่วน8คูณ5ส่วน8นะคะคูณกัน3ตัวนะคะเพราะมันยกกำลัง3จากนั้นถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็คือ5คูณ5คูณ5ก็คือ5ยกกำลัง3 8คูณ8คูณ8ก็คือ8ยกกำลัง3นะคะหรือถ้าเป็นสมบัติก็เอาเลขชี้กำลังเนี่ยคูณเข้าไปเลยนะคะ3คูณ1ก็เป็น3 3คูณ1ก็เป็น3นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่4นะ ตัวอย่างที่4ก็คือ7ส่วน9ทั้งหมดเลยยกกำลัง4เราก็ได้ว่า7ส่วน9คูณกัน4ตัวนั่นเองนะคะ7ส่วน9คูณกัน4ตัว ก็จะได้ว่าเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนซึ่งมันอยู่ในรูปได้ยกกำลังได้ว่า7มีอยู่ทั้งหมด4ตัวก็คือ7ยกกำลัง4 9คูณกันอยู่ทั้งหมด4ตัวก็9ยกกำลัง4นะคะ หรือถ้าเป็นสมบัติก็เอา4คูณเข้าไปนะคะกับเลขชี้กำลังของทั้ง2ตัวนี้เลยนะคะ7มันยกกำลัง1ก็เอา4คูณ1ได้4 9ก็ยกกำลัง1ก็จะได้เป็น4คูณ1ได้4เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไป ข้อที่ 5 ตัวอย่างที่ 5 นะคะ a ส่วน 3 a ส่วน 3 มันแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยยกกำลัง 5 นะคะ มันก็หมายความว่า a ส่วน 3 คูณกันอยู่ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ a ส่วน 3 คูณกันอยู่ทั้งหมด 5 ตัว เพราะว่ามันทั้งหมดเลยยกกำลัง 5 นะคะ ก็จะได้ว่า a คูณกันอยู่ 5 ตัว เขียนในรูปเลขยกกำลังก็คือ a ยกกำลัง 5 นั่นเอง 3 ก็คูณกันอยู่ 5 ตัว ก็เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ว่า 3 ยกกำลัง 5 นั่นเองนะคะ หรือถ้าเอาตัวเลข 5 เนี่ยคูณเข้าไปกับเลขชี้กำลังเนี่ยได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้สมบัตินะคะ โดยที่ไม่ต้องมากระจายแบบนี้นะ กระจายนี่คือครูบอกความหมายของมันว่าทำไมมันถึงได้แบบนี้นั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่ 6 นะคะเขามีตัวอย่างให้อยู่แล้ว a ส่วน b ทั้งหมดกำลังสองก็คือ a ส่วน b คูณกัน 2 ตัว ก็เลยได้ a ยกกำลังสองส่วน b กำลังสองนะคะ ต่อไป ข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ก็คือ a ส่วน b ทั้งหมดกำลังสามมันก็คือ a ส่วน b คูณกัน 3 ตัวนะคะ a ส่วน b คูณกัน 3 ตัว ก็เลยได้ว่า a ยกกำลังสามส่วน b ยกกำลังสามนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปเป็นตัวอย่างไม่ใช่สรุปเป็นสมบัติในข้อที่ 8 นะคะว่า เราสามารถที่จะนำเลขชี้กำลังนะคะคูณเข้าไปกับเลขชี้กำลังข้างในได้เลยนะคะ เอาเลขชี้กำลังข้างนอกคูณเข้าไปกับเลขชี้กำลังข้างในนะคะ ได้เลยนะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าตัวเลขมันเยอะขึ้นนะ2ยกกำลัง4ส่วนด้วย5ยกกำลัง3ทั้งหมดนี้ยกกำลัง2นะคะ เราก็เอาเลขชี้กำลังเนี่ยคูณเข้าไปทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ ก็เลยได้เป็น2ยกกำลัง8ส่วน5ยกกำลัง6นะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเขาให้หาค่า ถ้าสมมติว่าเขาให้หาค่าของเลขยกกำลังก็คูณกันไปนะคะ คูณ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 ไปเลย แต่ถ้าตัวเลขเยอะแบบนี้ก็อนุญาตให้ใช้เลขอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้อยู่แล้วนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างที่ 9จงหาค่าของเลขยกกำลังต่อไปนี้นะคะ อันนี้สามารถอ่านเองได้แหละนะ เขียนให้อยู่ในรูปกระจายก็คือแบบนี้นะคะบรรทัดนี้นะ ถ้าสมมติว่าใช้สมบัติก็เอา 4 คูณเลขชี้กำลังไปเลยนะคะ 4 คูณเลขชี้กำลังของ 3 ก็คือ 1 เนาะ1คูณ 4 ก็เลยได้ 4 5 ยกกำลัง 1 เหมือนกันก็เอา1ไปคูณ 4 ก็เลยได้ 5 ยกกำลัง 4 นะคะ ก็เลยได้ตัวนี้ออกมานะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะบอกว่า m ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง 3 เมื่อ n ไม่เท่ากับ 0 เขาต้องบอกว่าเมื่อ n ไม่เท่ากับ 0 เพราะว่า ตัวส่วนนะเขาไม่ให้ติด0นะคะ เพราะว่ามันจะหาค่าไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็เลยต้องบอกเอาไว้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลกับโจทย์นะ บอกไว้เฉยๆนี้นะคะ อ่ะ m ส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง 3 เราก็เอาเลขชี้กำลัง 1ของมันเนี่ยนะคะ ไปคูณกับ 3 ไปคูณกับ 3 ก็จะได้ m กำลัง 3 ส่วน n กำลัง 3 นะคะ ได้ตัวเดียวกันเลย ถ้าอยากรู้ว่าเขียนในรูปกระจายแบบไหนก็ไปอ่านเอาเองนะคะ ต่อไปถ้าสมมติว่ามันมีหลายตัวขึ้นนะคะมันไม่ได้มีฐานตัวเดียวมันมี a ติดอยู่กับ b a ติดกับ b ก็คือคูณกัน นะมันก็เลยได้ว่า a ยกกำลัง1 b ยกกำลัง1 c ยกกำลัง1ก็เอา3ข้างนอกเนี่ยไปคูณกับทั้งหมดเลยนะคะไปคูณกับทั้งหมดเลย ก็เลยได้ a ยกกำลัง3 b ยกกำลัง3ส่วน c กำลัง3นะคะได้ตัวนี้ออกมานะคะแต่ถ้าอยากรู้ว่าเขียนกระจายยังไงก็ไปดูเอาเองนะคะทำไมมันถึงได้ตัวนี้นะ ต่อไปข้อที่4นะคะ a มันยกกำลัง4นะคะ b มันยกกำลัง1ก็เอา2เนี่ยนะคะคูณเข้าไปคูณเข้าไป ก็จะได้ a ยกกำลัง8ส่วน b ยกกำลัง2นะคะนี่ได้ตัวเดียวกันเป๊ะนะคะ อยากรู้ว่ากระจายยังไงไปดูเอาเองนะคะ ต่อไปข้อที่5ก็เอา3คูณเข้าไป3คูณเข้าไปนะคะก็เลยได้ m ยกกำลัง6ส่วน n ยกกำลัง9นะคะ ได้ตัวเดียวกันเลยนะคะ กระจายยังไงไปดูเองนะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ มีเยอะขึ้นก็ช่างค่ะมีเยอะเท่าไหร่ก็ช่างค่ะมันจะมีตั้งแต่ A ถึง Z หนูก็คูณไปเลยค่ะคูณแบบสบายๆนะคะ A ถึง Z ก็คูณไปเลย A ยกกำลัง4ไปคูณ2ก็เลยได้ A ยกกำลัง8 B ยกกำลัง3 3ไปคูณกับ2ก็เลยได้6 C ยกกำลัง5 5ไปคูณกับ2ก็เลยได้ C ยกกำลัง10นะคะนี่ เหมือนกันเลยนะคะถ้าอยากเขียนแบบกระจายก็ไปดูเอานะคะว่าเขียนยังไงนะ ต่อไป ข้อที่7ค่ะเอา3คูณเข้าไปคูณเข้าไปคูณเข้าไปคูณทุกตัวมันจะมีกี่ตัวก็คูณให้หมดนะคะ ก็เลยได้ p ยกกำลัง2คูณ3เป็น6 q ยกกำลัง3 3คูณ3ก็เลยได้9ได้9 9นะคะส่วนด้วย r ยกกำลัง3เอา3เนี่ยไปคูณกับ3ด้านนอกก็เลยได้ r ยกกำลัง9 s ยกกำลัง2 2ก็ไปคูณกับ3ที่อยู่ด้านนอกก็เลยได้ s ยกกำลัง6นั่นเองนะคะก็เลยได้ตัวนี้ออกมานะ อยากรู้ว่ากระจายยังไงก็ไปดูเอาเองนะคะ โอเค